เชิญคิวต่อไปคุณปานีมีใจค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณปานีมีใจไหมคะ
ใช่ค่ะ
อายุกี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบห้าค่ะ
น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่คะ
น้ำหนักสี่สิบส่วนสูงร้อยห้าสิบค่ะ
วัดความดันมาไหมคะ
นี่ค่ะ
คนไข้มีอาการไข้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวหมอขอวัดไข้ให้หน่อยนะคะ วันนี้เป็นอะไรมาคะ
ปวดท้องค่ะ
ปวดท้องนะคะ ปวดฝั่งด้านไหนคะ
ด้านขวาค่ะ
ด้านขวานะคะ ปวดแบบมวนๆหรือบิดๆคะ
บิดบิดค่ะ
เดี๋ยวหมอขอลอง ฝั่งนี้ปวดไหมคะ
ค่ะ
ปวดมากไหมคะ
นิดนึงค่ะ
นิดนึงนะคะ เคยกินอาหารแล้วเป็นแบบนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
แพ้อาหารไหมคะ
ไม่ค่ะ
คนในครอบครัวเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะคะ สูบบุหรี่ดื่มสุราไหมคะ
ดื่มสุราค่ะ
ดื่มสุรา มีอาการแทรกซ้อนอะไรนอกจากนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะคะ อาการเบื้องต้นของคนไข้น่าจะเป็นไส้ติ่งนะคะ เดี๋ยวหมอจะส่งตัวไปเอ็กซเรย์นะคะ แล้วรอฟังผลนะคะ แล้วเดี๋ยวหมอจะนัดมาใหม่นะคะ หลังจากนี้ให้คนไข้กินอาหารอ่อนๆ แล้วก็อาหารรสไม่จัดนะคะ งดดื่มสุราแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ คนไข้
ค่ะ
ไม่มีไข้นะคะ งั้นคนไข้ไปรอที่ห้องตรวจได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ